สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมถุน พบกับ channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมในด้านการงาน การเงิน สุขภาพนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมถุน หรือจะเรียกว่ามิถุนก็ได้นะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2562 ค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ยึดตามหลักลัคนานะ แต่ถ้าไม่ทราบแต่มีเวลาเกิดของตัวเองทราบเวลาเกิดเนี่ยก็ง่ายมากค่ะ เข้า Google นะคะ จะช่วยท่านได้ค่ะ จะสามารถมีเว็บไซต์ให้เราคำนวณหาลัคนา แต่ถ้าไม่มีเวลาเกิดที่แน่ชัด ก็ยึดตามหลักราศีปกติทั่วไปนะ ราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ เอาล่ะ เราเข้าเรื่องเราเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเยินเยอะ พูดมากพูดเยอะนะ ต้องบอกว่าในเดือนต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะคะว่าตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ดาวราหูนะคะ ได้เคลื่อนย้ายเข้ามาทับลัคนาของท่านและคือลัคนาของเราเนี่ยแหละค่ะราศีเมถุนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังเขาเรียกว่ายังมีดาวเสาร์มะเร็งลัคนาอยู่ด้วย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่เอาภาษาง่ายๆว่าเขาทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองท่านเนี้ยทั้งสองดวงดาวเนี่ยได้ตำแหน่งที่เป็นคู่มิตรใหญ่กับเราอะนะยังมีดาวพฤหัสมาสมทบเข้าไปอีก เอาง่ายๆว่าภาษาง่ายๆสรุปง่ายๆก็คือว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะรู้สึกถึงตัวเองเนี่ย เข้าสู่โหมดเหมือนว่ามีพลังแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามา อยากจะมีอาการคิดใหม่ทำใหม่นะ เช่นใครมีธุรกิจอะไรอยู่แล้ว หรือว่าทำธุรกิจการค้าขาย หรือเป็นพ่อค้าแม่ขายอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าจะอยากจะปรับปรุงสิ่งที่คุณมีให้ดีขึ้น อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายให้มันตอบโจทย์กับผู้คนมากขึ้น ช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะทำให้คุณใจอึนใจมึนขี้หงุดหงิดไปหน่อย แต่พอเดือนนี้คุณรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจะต้องกลับมาแล้ว กลับมาเหมือนกับว่าอยากจะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะทำอะไรใหม่ๆ ให้กับสิ่งที่เรามีอยู่นะ เหมือนกับพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนา ธุรกิจ หรืออะไรก็แล้วแต่หรือหาอะไรใหม่ๆเข้ามานะ มีการปรับเปลี่ยนรูปโฉม อะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เข้ากับทันยุคทันสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์ตอบใจกับลูกค้ามากขึ้น เช่นใครไม่เคยเอาธุรกิจเข้าโลกออนไลน์ก็จะเอาเข้าไปละนะคือเข้าโลกโซเชียลออนไลน์ หรือใครก็ตามแต่ต้องบอกเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ตอนนี้ถ้าอยากเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆ ต้องบอกว่าโลกของออนไลน์เนี่ยจะช่วยเราได้มากนะ ธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์โลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณ จับต้องความสำเร็จได้มากขึ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจะช่วยคุณได้อย่างมากนะ นอกจากนั้นแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนจะไม่หยุดนิ่ง คุณอยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง บางคนอาจจะไปเรียนต่อศึกษาต่อเข้าคอร์สอบรมนะคะ คือเขาเรียกว่าหาพัฒนาการให้ตัวเองดียิ่งขึ้น บางคนเหมือนกับพยายามไปหาอะไรเพิ่ม ไปเรียนเพิ่มอะไรเพิ่ม เพื่อจะเผื่อวันหนึ่งจะได้เป็นอาชีพของเราในอนาคต คือเขาเรียกว่าเดือนนี้คุณจะหาอะไรที่เป็นความก้าวหน้าความแปลกใหม่ให้กับตัวเอง แต่จะฉีกไปจากรูปแบบแนวเดิมๆที่คุณเคยทำอะไรที่มันซ้ำซากจำเจ จบไปละ คือเดือนนี้มันจะเหมือนกับคุณอยากจะคิดใหม่ทำใหม่สิ่งใหม่ๆนะ หลายๆคนมีเกณฑ์ไปเรียนต่อเข้าคอร์สอบรมอะไรมากขึ้นนะคะเหมือนหรือหลายๆท่านอาจจะไปเรียนต่ออะไรก็ตามแต่ให้เป็นเฉพาะทางที่สิ่งที่เราสนใจมาอยู่แล้วตั้งนานแล้ว ให้สูงให้ดียิ่งขึ้น แต่สามารถทำแล้วนับเป็นความสำเร็จหนึ่งของคุณได้ เดือนนี้นะงานที่ทำเกี่ยวกับขายตัวตน ขายภาพลักษณ์นะขายความสามารถเฉพาะตัว งานที่ใช้เกี่ยวกับจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ งานพูด แม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับการสอนผู้คนนะคะ งานสอนผู้คน งานให้ความรู้นะงานให้ความรู้เดือนนี้จะประสบความสำเร็จอย่างมาก หรืองานที่เป็นอาชีพเฉพาะทางเฉพาะบุคคลนะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ inner จากความสามารถภายในของเรานะได้หมด หรืออาชีพที่ช่วยกึ่งสาธารณกุศล คือเงินเราก็ได้กุศลเราก็ได้ อย่างนี้ในเดือนนี้จะดีมากๆเลยค่ะ แล้วบอกงานที่ติดต่อเกี่ยวกับทางไกลนะคะ การติดต่อการเจรจาการขายงานที่ติดต่อกับต่างประเทศนะ เดือนนี้ดีมาก คือบางคนอาจจะไม่ต้องเดินทางไปด้วยตัวเอง แต่บอกแล้วโลกออนไลน์จะสามารถทำให้คุณเชื่อมโยงคนทั้งโลกมาเข้ามาสู่คุณได้ ดังนั้นธุรกิจออนไลน์โลกโซเชียลสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนสำคัญมากๆนะคะสำคัญมากๆทีเดียว จริงๆต้องบอกว่านับจากนี้ไปเพราะมันก็เกี่ยวกับราหูเนาะปีครึ่งนับจากนี้ โลกออนไลน์จะมีอิทธิพลกับคุณอย่างสูง อิทธิพลกับความสำเร็จ อิทธิพลกับความก้าวหน้าของชีวิตของคุณนะ โดยที่คุณอาจจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็ตามแต่เมื่อคุณจับจุดถูกจับทางถูกคุณจะพบความสำเร็จตรงนั้น หรือใครทำธุรกิจอะไรอยู่ ไม่เคยเข้าไปโฆษณาในออนไลน์ คือเหมือนกับไม่ได้ไปในโซเชียลใช้แต่โซเชียลเล่นแต่ส่องอย่างเดียวอันนี้ไม่ได้ละ ต้องใช้กลับให้มาเป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองนะคะ นะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนหลายท่านจะมีการขยับเขยื้อนเปลี่ยนดวงนะคะ มีการเดินทางทั้งทางไกลและก็ทางใกล้นะ ต้องบอกว่าเดือนนี้มันจะมีการเดินทางเพื่อไปในรูปแบบของการงานนะด้วยนะคะ อาจจะไปติดต่องานเจรจางาน ดูงาน หรือ แต่ว่าไปแล้วจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณนะคะนะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เขาบอกว่า คุณจะจับต้องในเดือนมีนาคมนี้คุณจะจับต้องความสำเร็จในรูปแบบของการงานนะไปได้อย่างดีนะไปได้อย่างดีทีเดียว คุณจะรู้สึกถึงการถึงความถึงคุณจะได้รู้สึกถึงพลังแห่งความสำเร็จหรืออะไรสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะทำให้คุณรู้สึกว่า ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงพลังแห่งการขับเคลื่อนนะทั้ง แต่ในเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์จริงๆอาจจะเป็นมาตั้งแต่กุมภาแล้ว คุณจะรู้สึกจิตตกคิดมากแล้วก็เจ้าอารมณ์เป็นพิเศษนะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความยับยั้งเรื่องราวเกี่ยวกับอารมณ์เนี่ยได้น้อยนะ ดังนั้นเดือนนี้นะ ขอให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องราวของอารมณ์ของตัวเราเอง เพราะบางครั้งเนี่ยจริงๆสภาวะแวดล้อมทั่วไปเนี่ยคุณยังได้รับการสนับสนุนจากผู้คนนะ แต่ด้วยความที่อารมณ์ของคุณบางทีสวิงเกินไป คุณควบคุมตัวเองไม่ได้อาจจะเผลอไผลไปทะเลาะ หรือมีปากเสียง หรือว่าไปงัดข้อกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะ ดังนั้นเดือนนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องราวของอารมณ์นะ เรื่องราวของอารมณ์นี่สำคัญนะคะ คือถ้าสลวนไปแล้วมันจะลามปามไปเรื่องอื่นได้นะ โดยเฉพาะใครเนี่ยกำลังกัดกลุ้มใจเรื่องอะไรอยู่ในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง ของความรักความสัมพันธ์คุณต้องแยกจิตนะงานส่วนงานความรู้สึกส่วนความรู้สึกเดือนนี้คุณต้องมีสติให้มากๆนะคะดาวพฤหัสเข้ามาแล้วดังนั้น ชาวเมถุนเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งบทจะอารมณ์ปุ๊ดป๊าดก็ปุ๊ดป๊าดเหมือนสายลมละดังนั้นเดือนนี้ต้องเอาอารมณ์เอาสติเข้ามากำกับอยู่ตลอดค่ะ ทีนี้ขอย้อนกลับมานะต้องบอกว่าการที่ดาวราหูทับลัคนาของเราตอนนี้ก็ยังดีอย่างนะคะเพราะยังเข้าไปอยู่ในเรือนเจ้าเรือนสุภะนะคะคือต้องบอกว่าจะมีโอกาสมีโชคดีนะความสำเร็จเดี๋ยวการอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆอ่ะเหมือนที่เก๋บอก จะนำพาคุณคิดใหม่ทำใหม่หรือธุรกิจอะไรใหม่ๆหลายคนอยากจะเปิดอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากถามว่าจะจับต้องถึงความสำเร็จได้หรืองานทางไกลติดต่อต่างประเทศก็ดีการเดินทางไปเกี่ยวกับต่างชาติอันนี้ก็ดีค่ะ ทีนี้เราเรื่องกลับมาเรื่องของการเงินนะเรื่องการเงินต้องบอกเดือนนี้ถือว่า <laughs> เป็นช่วงเวลาแห่งการเงินที่โอเคหาได้ใช้มาใช้ไปอย่างมีความสุขนะคะแต่เดือนนี้ต้องระมัดระวังชาวเมถุนอยู่อย่างหนึ่งคือบางครั้งคุณใช้เงินบำบัดอารมณ์อะ <laughs> ใช้เงินบำบัดความเครียดนะบางครั้งก็ช่วงไหนเครียดก็จะกินเยอะช่วงไหนเครียดจะช็อปเยอะจะคล้ายๆว่าจะใช้เงินไปหมดไปกับเรื่องราวเพื่อการบำบัดความเครียดดังนั้นใครเป็นอยู่นะอันนี้เตือนกันไว้เลยให้ระมัดระวังนะคะจริงๆพอเรื่องที่ว่าหามาได้อย่างดีนะได้มาใช้ไปหาได้อย่างคล่องแคล่วทีเดียวเพราะว่ารูปแบบธุรกิจใหม่ๆหรือสิ่งที่คุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้มันจะต่อยอดหวังผลถึงความสำเร็จได้นะคะต้องบอกเลยนะ ทีนี้ ดังนั้นอย่าใช้เงินบำบัดความเครียดนะคะเพราะว่า มันบางคนเนี่ยบำบัดความเครียดเนี่ยไปกิน ไปเที่ยวบางคนบำบัดความเครียดด้วยการทำสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องราวแบบนี้ดังนั้นเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังคือต้องบอกตรงๆคือพอมีสติสติกำกับหลายๆอย่างปล่อยวางบ้างอะไรบ้างนะลดความเครียดให้น้อยลงเนี่ยเพราะว่าคือมันจะเครียดง่ายนิดนึงอะช่วงนี้นะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยจะดีขอให้คุณกำกับเรื่องเหล่านี้ไว้ได้ทุกอย่างจะโอเคหมดเลยค่ะ ทีนี้ขอแถมในเรื่องราวของความรักนิดนึงนะเดี๋ยวจริงๆเรามีความรักคลิปแยกออกเฉพาะไปแล้วแต่อันนี้ขอแถมนิดนึงสำหรับชาวเมถุนนะคะต้องบอกเรื่องราวของความรักในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะเป็นเดือนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าสติมาปัญญาเกิดนะหลายๆอย่างที่ทำให้ในเรื่องราวของความรักที่ขาดสติไปหรือว่าเพี้ยนไปนะหรือคิดอะไรก็เว่นเวอร์อลังการไปต้องบอกว่าเดือนนี้สติจะเริ่มมาจะมากำกับในเรื่องราวของความรักของคุณนะแล้วก็อาจจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่แวะเวียนเข้ามาได้ด้วยค่ะยังไงฝากไปติดตามเรื่องราวคลิปของความรักนะคะซึ่งจะทำแยกไปโดยเฉพาะ เดือนนี้นะคะอยากฝากนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนดีๆหนึ่งนะใน วันขอถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสนะคะได้ไปสักการะบูชาไหว้พระราหูอันนี้ก็จะดีมากนะเป็นการขอพรจากท่านนะคะแล้วก็เดือนนี้ก็คงจะเป็นเดือนแห่งการทำบุญทำกุศลนะต้องบอกเลย เขาเรียกว่า ให้เรามีพลังบุญนะเพื่อส่งเสริมตัวเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะจะทำบุญแบบไหนก็ได้นะ จะทำบุญแบบไหนก็ได้ถึงจะเป็นทำทานนะ จะทำมากทำน้อยไม่สำคัญขอให้เรามีใจคิดที่อยากจะทำอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับเรานะ โดยที่เราต้อง แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนนี้นะคะเป็นเดือนหนึ่งที่ใครก็ตามแต่นะที่เรามีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเราแล้วที่เราเคยไปเป็นเดือนหนึ่งที่เราต้องดูแลท่านนะขอพรจากท่านขอบารมีจากท่านให้คุ้มครองตัวเรานะคะ ก็นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนมีนาคม 2562 ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะสำหรับท่านที่มาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืม See First นะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะถ้าคนท่านใดนะคะรู้สึกอยากจะเจาะลึกเรื่องราวให้เป็นเรื่องราวส่วนตัวของเราอันนี้ติดต่อดูดวงส่วนตัวตาม Line ID ที่ให้เอาไว้ได้เลยค่ะทุกการดูดวงส่วนตัวนะคะต้องกราบขออนุญาตเลยนะคะต้องมีค่าครูนะคะเพราะเป็นการดูดวงเฉพาะคนค่ะ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้เก๋ทางหนึ่งนะคะฝากแชร์คลิปของเก๋เพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันในหลากหลายโซเชียลที่คุณมีด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ